สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนง่ายๆกับลองนะคะ วันนี้นะคะเราจะลองจะมาสอนเพื่อนๆใช้ tense หนึ่งนะคะ tense หรือว่า el tiempo verbal นะคะ ก็เอที่มีชื่อว่านะคะ futuro imperfecto นะคะ futuro imperfecto นะคะ ก็ futuro เนี่ยก็หมายถึงอดีตเอ่อไม่ใช่อดีตสิ อนาคตใช่ไหมคะ อนาคต หรือชื่อหนึ่งของเขาอีกนะคะ ก็ชื่อว่า futuro simple นะคะเอ futuro imperfecto เนี่ยอ่า imperfecto เพราะว่านะคะเป็นเพราะว่าการกระทำที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็คือไม่มีความชัวร์นะคะ ไม่มีความแน่นอนนะคะ การใช้การใช้ tiempo นี้นะคะ ก็จะใช้กับการกระทำที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะคะ หรือเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ใช้กับการคาดการณ์ในอนาคตนะคะ ตามความเชื่อนะคะ หรือความคิดของผู้พูดเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ yo creo que นะคะ yo creo que Carmen นะคะ aprobará นะคะ el examen yo creo que Carmen aprobará el examen นะคะ yo creo que ก็หมายถึงว่าฉันคิดว่านะคะ ฉันคิดว่า Carmen นะคะ Carmen จะนะคะ จะผ่านการสอบนะคะ จะสอบผ่านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะหรือในการสมมุติฐานนะคะ สมมุติฐานการกระทำที่เราไม่แน่ใจนะคะ สมมุตินะคะ อย่างเช่นนะคะ quizá quizás นะคะ อันนี้ผิดผ่านไปตัวหนึ่งนะคะ quizás mi hermano estará นะคะ estará ahora en casa นะคะ quizás mi hermano estará en casa ahora pero quién sabe quizás ก็หมายถึงว่าน่าอาจเป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้ว่า mi hermano นะคะ พี่ชายหรือน้องชายของฉันเนี่ยจะอยู่บ้านนะคะ estará นะคะ จะอยู่บ้านตอนนี้นะคะ pero quién sabe นะคะ แต่ใครจะรู้ล่ะนะคะ ก็หมายถึงว่าอ่าฉันคิดอ่าอาจเป็นไปได้ว่าพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ได้นะคะสี่นะคะ ในประโยคเงื่อนใช้ในประโยคเงื่อนไขนะคะ ใช้ในประโยคเงื่อนเงื่อนไข si me esperas นะคะ si me esperas cinco minutos te te acompañaré en coche hasta la estación นะคะ si นะขึ้นต้นด้วย si นะคะ ถ้านะคะถ้า me esperas นะคะ ถ้าเธอรอฉันนะ cinco minutos นะคะ esperas ตัวนี้จะอยู่ใน presente นะคะ เอถ้าเธอรอฉัน ห้า นาทีนะคะ ฉันจะไปด้วยนะคะ acompañar นะคะ ไปเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้เป็น futuro simple นะคะ ฉันจะไปเป็นเพื่อนกับเธอนะ ด้วยนะคะ hasta la estación นะคะ การผันกริยานะคะ การผันกริยานะคะ ก็จะเป็นแบบ tiempo อื่นๆนะคะ ก็คือมีการผันแบบผิดปกติและไม่ผิดและและผิดปกติและไม่ผิดปกตินะคะเอการผันกริยานะคะ เราสังเกตว่าทั้งสามกริยานะคะ ที่มีการลงท้ายด้วย a r r e r เนี่ย จะมีการผันที่เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเด๊ะๆนะคะ คือจะมีรากกริยาใช่ไหม แล้วก็ตัวท้ายนะคะ ตัวท้ายเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะคะ แล้วก็การผันแบบผิดปกตินะคะ การผันแบบผิดปกติก็อย่างเช่นกริยา tener นะคะ tener ที่มีที่เราใช้กันบ่อยๆนี่นะคะ ก็จะเป็น yo tendré นะคะ tú tendrás él tendrá nosotros nosotros tendremos vosotros tendré, tendréis eh, ellos tendrán นะคะ ก็จะผันไปแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับอื่นๆอีกนะคะนี่อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ที่ลงท้ายอืมเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ก็เติมกริยาที่ผันแล้วนะคะ ให้ให้ในลงในประโยคนะคะ กริยาแรกที่เขาให้มานะคะ ก็คือ volver นะคะ volver เพราะว่ากลับใช่ไหมกลับ hacer ทำนะคะ engordar นะคะ อ้วนขึ้นนะคะ ser นะคะ ser ก็เป็นคือใช่ไหม คือ venir venir ก็มา dejar ก็ปล่อยนะคะ ปล่อย ปล่อยนะคะ ปล่อยเลิกนะคะ e ir นะคะ ก็ไปนะคะ e นี่มีสองตัว e มาดูอันแรกกันนะคะ อันแรก Marta นะคะ Marta se va de viaje นะคะ Marta เนี่ยจะไปเที่ยวนะคะ de viaje นะคะ จะไปเที่ยว pero นะคะ pero แต่ว่านะคะ ในไม่กี่วันนะคะ unos días นะคะ ไม่กี่วัน pero ไม่กี่วันนะคะ จะกลับมานะคะ จะกลับมา volverá นะคะ volver นะคะ volverá นะคะ volverá ก็คือ ella นะคะ Marta จะกลับจะกลับมาอีกไม่กี่วันนะคะ ถัดมาค่ะ fumas นะคะ fumas demasiado fumas tú นะคะเธอน่ะสูบบุหรี่มากเกินไปนะคะ demasiado มากเกินไป cuando เมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ de fumar นะคะ เมื่อไหร่จะเลิกสูบนะคะ เมื่อไหร่จะเลิกสูบบุหรี่นะคะ dejarás นะคะ Dejarás นะคะ dejarás de fumar นะคะ ถัดมาค่ะ ¿Dónde vosotros de vacaciones este año นะคะ de vacaciones vacaciones ก็คือพักร้อนใช่ไหมพักร้อนของปีนี้จะไปไหนล่ะ ไปนะคะ ไป vosotros iréis นะคะ iréis นะ iréis vosotros de vacaciones este año จะไปไหนนะคะ B ตอบว่า no sé ไม่รู้นะ seguramente แน่นอนนะคะ แน่นอน seguramente ก็ iremos นะคะ iremos นะคะ พวกเราจะต้องไป al pue al pueblo นะคะ de Joaquín นะคะ pueblo ก็คือหมู่บ้าน หมู่บ้าน de Joaquín ก็น่าน่าจะเป็น อืม Joaquín เนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งในครอบครัวนะคะ ไม่รู้จะสามีภรรยาหรือใครก็ไม่รู้นะคะ Seguramente พวกเราอาจจะไปหมู่บ้านของ Joaquín นะคะ Si sigues comiendo así นะคะ ต่อมานะคะ Si sigues comiendo así เอ si seguir นะ seguir บวกด้วย gerundio นะคะ หมายถึงว่า ถ้าเธอกินแบบนี้ต่อไปนะ <laughs> ถ้าเธอกินแบบนี้ต่อไปนะ así แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อ้วนขึ้นแน่นอนนะคะ อ้วนขึ้นแน่นอน ใครละอ้วนขึ้น tú นะคะ เพราะว่าเป็น sigues engordarás นะคะ engordarás นะคะ อ้วนขึ้นแน่นอนเธอ ถัดมานะคะ yo creo que so, yo creo que Sonia y Roberto นะคะ Sonia y Roberto muy felices felices si, si se casan นะคะ ฉันคิดว่านะคะ โซเนียกับโรเบโตเนี่ยจะต้องจะต้องอะไรคะ felices จะต้องอมีความสุขมากแน่นอนถ้าพวกเขาแต่งงานกันนะคะอย่างนั้นก็จะเป็นเป็นอะไรคะ เป็นคือใช่ไหม serán นะคะ Yo creo que, yo creo que Sonia y Roberto serán muy felices si se casan นะฉันคิดว่าพวกเขาจะต้องมีความสุขมากแน่นอน ถ้าเขาพวกพวกเขาแต่งงานกันในอนาคตนะในอนาคตเนี่ยพวกเขาจะต้องมีความสุขมากแน่นอน ถ้าพวกเขาแต่งงานกัน Confía en mí นะคะ Confía en mí yo nunca te daño นะคะ Confía ก็คือมั่นใจในตัวฉันนะคะ Confía en mí นะคะ เป็นอันนี้ imperativo ใช่ไหม ใช้กับตัวอืมจงมั่นใจในตัวฉันนะคะ Yo nunca ฉันไม่เลยนะคะ nunca ไม่เลยไม่เคยนะคะ Te haré daño นะคะอันนี้ฉันจะทำ haré daño ฉันจะไม่ทำ daño ก็คือทำให้บาดเจ็บทำให้แบบเสียใจเนาะทำให้ daño ทำให้บาดเจ็บทำให้เรียกแล้วอืม ฉันจะไม่ทำให้เธอเจ็บนะคะ ประมาณนี้นะคะ ข้อถัดมานะคะ no sé นะคะ no sé si Fernando จุดๆนะคะ el sábado a mi fiesta de cumpleaños นะคะ el sábado ก็คือวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์ a mi fiesta มาที่ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ของ cumpleaños ของฉันนะคะ ก็คือวันเกิดของฉัน ก็จะเหลืออันเดียวใช่ไหมคะ venir นะคะเขาจะมานะคะ ไม่รู้ว่าเฟอร์นันโดจะมานะคะ vendrá นะคะเฟอร์นันโดเป็น él นะคะ él ก็จะเป็น vendrá นะคะ เป็นการผันแบบผิดปกติเห็นไหมคะที่ตัวอย่างนี่ไง vendrá él vendrá a mi a la fiesta de mi cumpleaños นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ การใช้ futuro นะคะ การใช้ futuro imperfecto นะคะ ซึ่งเป็นการกระทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แต่ว่าไม่แน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ละอองด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ หรืออยากให้ทำ tema หัวข้อไหนนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ